ขออีกรอบขออีกรอบ
มันตกของเขาใช่ไหม
ของเขาของแด่พี่น้อย
เออหนึ่งจอกสองจอกกอกเข้า
อ่า
มีรีขี้เมาก็หลับไป
อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กูกู สวัสดีค่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
อุ้ย ลายสักหน้าเกรงขามมากเลย ลายสักนี้ท่านได้แต่ใดมา ดาดาดา ดาดาดา กรึ สวัสดีค่ะ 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 ทำไมน่ะ ใครก็ได้ช่วยส่งข้าวส่งน้ำหน่อยเร็ว <coughs> อ่ะดูแล้วน่าจะใกล้แล้วเนี่ย ใกล้ได้หามแล้ว สวัสดีค่ะ ลูกพี่ โอ้มาหาน้องพูดคุยดังกว่าได้เขามานอน เพื่อนอะ อากาศมันเป็นยังไงไหนบอกหมอมาหน่อยดู
ง่ายง่ายง่าย
ฮะ
มันเงือกงักเงือกงัก
มันเป็นไงอาการเป็นไงบอกหมอหน่อย กินละมุด
ใช้ได้เลย
<coughs> ขมคอเลย
จังสี่มันต้องถอน
อ่า
จังสี่มันต้องถอน แบก บอกใช่ด้วย จังสี่มันต้องถอนนั่นใช่
ขอหนึ่งกลอนให้กับเขาหน่อยหนึ่งกลอน
จังสี่ก่อนไหน
เอากลอนอะไรดีนายกลอนอะไรดี กลอน <laughs> อะ
ก่อนประตู
ขาหนุ่นกลอนอะไรดีฮะ
ไม่ได้แล้วครับ ลองมาสิ
<coughs> ดู แน่นิ่งเมื่อกี้เขาไปนอนอาบแดดอยู่ตรงนู้นมานะคะอาบแดดตรงแถวต้นกล้วย
อาบแดดเหมือนตะเข้ใช่ไหม
เหมือนลูกฝรั่ง
นะ
เหมือนจระเข้ไม่ใช่เหมือนตัวเหี้ย
ตะเข้มันอาบแดด
<laughs> มาแล้วแก้วตา
ไอ้ไม่ใช่กล่อมมันสัก
ฮะ
มันกล่อมสักหน่อย
ใครก็ได้ส่งข้าวส่งน้ำพี่น้อยหน่อยเร็ว
ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก
ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกตูดตูดตูดนายไปหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องนึงให้นายดูวางบนโต๊ะน่ะ สีขาวน่ะ ตรงนี้อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเลย ตูดตูดตูด
หมายถึงผู้ชายไหม
โอ้
ถึงไหน
ล้างตีนสักทีไหมน้อนี่ ดูลักษณะแล้ว ไม่ จะใครซักกางเกงให้ดึงมันอ่ะ หวัดดีค่ะอู้คนมาดูพี่น้อย500เด้อ500คนน่ะ
แฟนคลับพี่เยอะ
ส่งข้าวส่งน้ำขี้เมาหน่อยจ้า ขี้เมาอยู่แถวนี้เด้อ ขี้เมาอยู่แถวรังสิตจ้ะ ตูดตูดตูดไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียก ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความ
อื ม
<laughs> ลงทะเบียนเอาไว้ส่งข้าวส่งน้ำให้หน่อยเด้งเด้อ เอา พี่ กินข้าวยังลูกพี่
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วกินก็อายกินข้าว ฮะ
ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าวแล้วกินแล้วนะ
กินข้าวกับอะไรจ๊ะ ไม่ได้กินข้าวกินราดหน้า
อืม
เอากินข้าวเป็นอยู่นี่
อืม
เฮ้ กินข้าวมาตั้งแต่เกิดไม่เบื่อนี่ไม่ลองกินยาเด้ง
ปลูกไว้กินเองนี่หรอบัน
ฮะ
ปลูกไว้กินเองนี่ยาหรอบัน
ใช่ ยายยวนปลูกไว้หลายๆแต่ย้อนหลายล่ะ <laughs> พี่น้อยขอเสียงหน่อย หมาน้อยบอกพี่น้อยขอเสียงหน่อย
เออ
นะ น้ำหนักก่อนชั่งเท่าไหร่นะ
22 ปอนด์
น้ำหนักก่อนชกเหรอ22 ปอนด์ หนวดเข้ามันเพิ่งออกมาจากป่านะดูลักษณะแล้วเนี่ย มีสะดุ้งมีสะดุ้ง ดูดิดูลายสักของเขาหน้าเกรงขามยิ่งนัก
อืม
โอ้โห ไปเสียค่าสักหมดเท่าไหร่นี่
รักษาหลายทาง
เนี่ยรอยสักนี่สักกันอะไร ฮะ รอยสักสักกันอะไรจ๊ะ
ทั้ง
กันมันถาม
<laughs> ดีนะมันไม่บอกกันมาทำ โอ
ค่าจ้างแพงไหม2
้
ขวด
แม่มึงช่างกล้าหนุนหมวยกูเนาะ
<laughs> กูสงสารหมวยมึงจริงๆ
มึง กูสงสารหมวยกูมาก มึงช่างกล้าหนุนหมวยกูคนนี้กูจะกล้าหนุนหมวยไหมเนี่ย กินละมุดหึงอะเนาะ พี่แตนอย่าแกล้งพี่น้อยนี่เขาเป็นคนที่น่าแกล้งที่สุดแล้วไม่แกล้งเขาจะแกล้งใคร นะฮะ ตอนนี้น้ำหนักน่าจะน้อยกว่าน้องแบงค์น้องแบงค์น้ำหนักเท่าไหร่ครับ น้องแบงค์หนักเท่าไหร่ครับเอาช็อต
22 กิโลครับ
22 กิโลพี่น้อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่น้อย ฮะ
น่าจะ21
24เหรอ
สี่
44
40
40
อายุหรือน้ำหนัก
<laughs> แล้วอายุเท่าไหร่ครับพี่น้อยอายุเท่าไหร่ครับ
15
ฮะ
ใช่ไหม
15นั้นปัญญาหรืออายุ ฮะ15ขอหนึ่งกรให้กับตัวเองหน่อยเร็ว
ฮะ
ขอหนึ่งกรให้กับแฟนคลับก็ได้มา
ฮะ
โอ้ย <coughs> หมวยรับไม่ได้
ตายไปหมวยมึง
หมวยตายเลยหมวยสลบหมวยตายแล้ว
ตาลายค่อย
<laughs> เมาไปด้วยนะ อ้าว FC พี่น้อย FC พี่น้อยส่งข้าวส่งน้ำหน่อยเร็วดูแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ยดูสภาพเนี่ย โอ้ตายตาย แบบนี้ลักษณะน่าจะหยอดข้าวต้มนะฮะ
ต้ม
นี่ขนาดเพิ่งมาถึงนะมาถึงก็น็อกเอาท์เซลเลยนอนตากแดดเป็นฝรั่งเลยนะฮะเพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านนะคะ
แกเมารถแกเมารถตู้
เอาเมารถเหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
บ้าเหรอที่กิน
ไม่คนบนรถตู้น่ะเมา
<laughs> หมวยเมาแน่ๆเลยอะดูแล้วเนี่ย โอ้แฟนคลับพี่น้อยดูจะ700แล้วเนี่ย โพดโพ่โพดโพ่
นี่ขนาดนอนเมาเฉยนะเนี่ย
เอาแฟนคลับส่งข้าวส่งน้ำส่งของหวานมาหน่อยเร็ว ดูลักษณะแล้วเนี่ย ไม่รอดแล้วเนี่ยพี่น้อยแฟนคลับพี่น้อยเอาใครรู้ตัวว่าเป็นแฟนคลับพี่น้อยพี่น้อยขอชู2 นิ้วหน่อยสู้ๆหน่อยเร็ว พี่น้อย เอ๊ะขอชู2 นิ้วหน่อยสู้ๆรอดไหมรอดไหม รอดไหม <laughs>